เฮ้ยโดนแล้วครับปลาอะไรครับ เฮ้ยไอ้โดนแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย ดึงแปลกๆครับแบบนี้ ดึงแปลกๆครับ ดึงแปลกๆครับ ไม่ใช่ไอ้กระสูบแน่นอนครับ ไม่ใช่กระสูบแน่นอนนะครับ ดึงแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ของใหญ่หรือเปล่าของใหญ่หรือเปล่า เอาละครับคราวนี้ โอ้ยอย่าขาดนะ น่าจะโดนของใหญ่ครับ โดนแล้วครับ ไปแล้วนู่นนู่น นู่นไปแล้ว ไอ้ขาวหรือเปล่าแบบนี้ ไอ้ขาวไหมไอ้ขาวไหม เดี๋ยวผ่อนเบรกให้หน่อย น่าจะใช่ไอ้ขาวนะครับ หวังว่านะครับ หวังว่าจะโดนไอ้ขาวนะครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ปลาอะไรครับ นะครับปลาอะไรมาลุ้นกันนะครับ มา ลุ้นไปด้วยกัน มันหนักหนักหนืดหนืด จะปรากฏหรือก็ไม่ใช่เหรอ มีสองอย่างนี้นะครับ มีสองอย่างครับ ไม่ปรากฏก็ไอ้ขาวแล้วครับงานนี้ ไม้แรกมัน กัดแบบโฉบโฉบปึ๊ก แล้วก็น้ำขึ้นหรือจะเป็นไอโด <laughs> จะเป็นไอโด หรือจะเป็นไอโดผมว่าไอ้ขาวแน่นอนไอ้ขาวจริงๆไอ้ขาวครับไอ้ขาวไอ้ขาวเกี่ยวหางครับเกี่ยวหาง โอ้โหมันตบครับมันตบ ไอ้ขาวครับไอ้ขาว ไอ้ขาวครับเกี่ยวหางครับ โดนตบครับโดนตบ ว้าว ตัวแรกในชีวิตนะครับแต่ตกไอ้ขาวเนี่ย ตัวแรกในชีวิตเลยครับเนี่ย ยอมยังหมดยัง หมดยังครับท่าน เฮ้ยดูดีครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมดครับเอาให้หมด น่าจะคีบแล้วนะครับ ว่าแล้วแต่มันตื้อๆอย่างนี้ เกี่ยวหาง Yes ได้นะครับ ไอ้ขาวครับไอ้ขาว โดนแล้วโดนแล้ว มา วันนี้ได้4อย่างเลยครับ กระสูบไอ้กดไอ้ขาวนะครับ ตะเพียนทองนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนี้ครับ